สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆรีวิวข้าวนะคะ เป็นมื้อที่สองของเอนะคะ มื้อแรกก็จะเป็นข้าวผัดพริกขิง หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือ ข้าวผัดถั่วปะ มันมันเป็นข้าวผัดถั่วแต่เขาเรียกข้าวผัดพริกขิงป่ะเอก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เดี๋ยวเราจะกินข้าวไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้วันกักตัววันแรกนับตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะคะ กักตัว เมื่อวานไม่นับนะคะ เมื่อวานแถมให้ <laughs> ปาปาปากินข้าวกัน เปิดมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ อยากจะบอกว่าเมื่อคืนนอนหิวข้าวทั้งคืน <laughs> นอนรอข้าวมาส่ง <laughs> ไม่รู้จะได้ผอมหรือจะได้อ้วนหรองานเนี้ย <laughs> โอ้ยขำตัวเองมากเลย หิว ไปดูเข้าไปดูไอ้ร้านค้าเขามีร้านค้าให้ดูนะ มีแต่มาม่าญี่ปุ่นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นใครมากักตัวนะ ต้องเอ่อเตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ อ่าเอมีแต่ช็อกโกแลตเอก็กินไม่ได้เอไม่ไม่ไม่ชอบช็อกโกแลตอ่าวันแรกนอน วันแรกนอนประมาณหกโมงถึงสามทุ่ม ไปหลับอีกทีตีสี่ครึ่ง ตื่นมาอีกทีจะ จะเก้าโมงแล้ว รีบวัดไข้นะคะเขาให้วัดไข้ ก็ส่งอุณหภูมิในกลุ่มไลน์ เราส่งอุณหภูมิในกลุ่มไลน์ไม่ได้เราก็เลยโทรไป call center โทรไปทีมแพทย์แล้วแหละทีมแพทย์ไม่ติด นะฮะ โทรไปทีมแพทย์ก็บอกให้โทรเข้าทีมแพทย์โทรเข้าไปทีมแพทย์ที่ไหนก็ ไม่ติดเลยนะคะ เขาห้าม นำอาหารจากข้างนอก มากินนะคะ ถ้าเราต้องการอะไรเราก็กดศูนย์เอานะคะ เราจะรีวิวอาหารเช้ากลางวันเย็นให้เพื่อนๆได้ดูทุกวันเลยนะ อืม พวกนอนรอข้าวจะหลับนะ หิวว่าเดี๋ยว เอาเถอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรสั่งก๋วยเตี๋ยว <laughs> หิวข้าวว่าพรุ่งนี้จะโทรสั่งก๋วยเตี๋ยวโอเปอเรเตอร์ แต่ยังไม่ได้สั่งไม่รู้สั่งได้เปล่าไม่แน่ใจนะคะ คงมีสักวันอะเนาะ ตื่นเช้ามา เหมือนทำทำยังไม่ทันได้ทำอะไร ก็แหกคิดสูงคิดตามเปิดประตูไปเอาข้าวก่อนเลย มันหมดแล้วอะ <laughs> มันหมดแล้วอะ กลับมันหมดแล้ว เก็บข้าวไว้คลุกน้ำปลา <laughs> ที่นี่เขาโรงแรมที่นี่เขาอย่างที่บอกนะคะว่า อันนี้เพิ่งเพิ่งเป็นวันแรกแล้วเราก็ได้อ่านอ่าน กฎระเบียบของเขาว่า ห้ามสั่งอาหารหรือห้ามเอาอาหารมากินในโรงแรมอะไรเงี้ยอาหารข้างนอกนะคะห้ามเอามากินในโรงแรมแล้วก็ ถ้าต้องการอะไรให้โทรไปสอบถามที่ โอเปอเรเตอร์นะแล้ววันนี้วันแรกเราก็ยังไม่ได้สอบถามว่า เราจะสั่งอาหารจากโอเปอเรเตอร์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันต่อต่อไปก่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูวันต่อต่อต่อไปก่อนแล้วเรา ค่อยโทรสอบถามที่โอเปอเรเตอร์อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกเอาให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าเรารีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูมื้อเที่ยงกันกับมื้อเย็นกันนะคะ มื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยงก็จะเป็น น่าจะเป็นหมูหรือไก่ทอดนี่แหละค่ะ นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นแตงกวา นี่ก็จะเป็นซอส นะคะ อันนี้คือมื้อเที่ยงนะคะเพื่อนๆ มื้อเที่ยงเอยังไม่กินให้ดูนะคะ เพราะว่าเอยังไม่หิวนะคะ เอเพิ่งกินไปเมื่อกี้ แล้วก็หลับ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ กินแล้วก็หลับ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน แล้วออกไปก็จะเป็นตุ่มกลิ้งได้อะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู มื้อเย็นของวันแรกกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เพื่อนๆเห็นมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูมื้อเย็นกัน อีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมนะคะ มื้อกลางวันก็ เป็นส้มมาแล้วใช่ไหม เมื่อเช้า ป่ะ มื้อกลางวันเมื่อเช้าเปล่า น่าจะเป็นมื้อเช้า นะคะ มื้อกลางวันเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นไก่ทอดหรือหมูทอด <laughs> กินไปละ เมื่อกลางวันก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู แต่ไม่ได้ ถ่ายตอนกินให้ดูนะคะ ก็มากินมื้อนี้ ถ่ายมากินมื้อนี้ ให้เพื่อนๆได้ดู <laughs> ไม่รู้จะผอมหรืออ้วนแล้วเนี่ย กักตัว เมื่อตอนเมื่อตอนเย็นตอนก็มีเวลาห้าโมงครึ่ง เที่ยงครึ่ง แปดโมงครึ่ง อาหารมาส่งนะคะ เราไม่ได้ดู เราไม่ได้ดูว่าเขามีขนมวุ้นให้ เขาก็จะ ทำอาหารรสชาติดีนะคะ มาให้เรากิน ถือว่า อาหารเขาถือว่าโอเคเลยนะคะ ข้าวไม่ใช่ข้าวแข็งนะ เราดูแล้ว แล้วเป็นข้าวนิ่ม <laughs> ข้าวไม่ใช่ข้าวแข็ง น่าจะเป็นข้าวนิ่ม เราดูแล้วน่าจะเป็นข้าวหอมมะลิอ่ะ อืม เมื่อเช้าถาม ถาม กรุ๊ปไลน์ บอกมีอาหารนะคะ มีอาหารอย่างเช่นแบบยำวุ้นเส้น แต่ขอขอเป็น ที่โรงแรมจัดให้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้ เอา คือสั่งจากพวก พวก พวก เอ่อ เขาเรียกอะไร พวก Grab Food หรือพวกอะไรที่สั่งจาก ข้างนอกมา เขา จะมีลิสต์รายการมาให้ว่าเป็น เต้า แกงจืดเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย ยำวุ้นเส้น ตำไทย ตำทะเล นะคะ แล้วก็จะมีกะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราหมูไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย มีอื่นๆอีกนะคะ แต่ดูแล้วก็ เราว่าอาหารที่เขาให้มามันก็โอเค นะคะ เราพยายามที่จะ ไม่อยากจะกินอะไรเยอะช่วงตอนที่เราอยู่ในห้อง เรากลัวว่าเราจะกิ้งได้นะคะเรากิ้งมาจากเมืองนอกแล้ว เราจะมากิ้งสิบสี่วันนี้อีก <laughs> มันก็ไม่ไหว เราก็เลยพยายามที่จะ อยากกินนะ อยากกินอาหารที่ ส้มตำทะเลเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าส้มตำทะเลนี้ส้มตำปูม้า เราไม่ชอบกิน เพราะว่าตำรวมมาให้เราก็ได้เราไม่ค่อยชอบกินตำรวมเท่าไหร่ ไม่ต้องกินเยอะหรอกค่ะ เอาแค่พออยู่พอ เพราะว่าออกกำลังกายบนที่นอน <laughs> จริงๆแล้วหิวนะไม่ได้อิ่มนะแต่ว่าก็คือ กินแค่นี้พอ นะคะ ขนมสถานทูตได้มายังไม่ทันได้กินเลย <laughs> หิ้วมาด้วย นี่ขนมที่สถานทูตให้มา อันขนมนี้แจกบนเครื่องนะแจกบนเครื่อง มีถุงยังชีพอยู่บนเครื่องด้วย เอาไปแล้วค่ะเดย์ วันแรกผ่านไปแล้วนะคะก็คืออาหารก็มีเท่าที่เห็นนะคะนี่ก็คือเมนูวันแรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูเมนูวันที่สองกันนะคะว่าเราจะได้อะไรกันนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะเจอกันเมนูวันที่สองเมนูกักตัววันที่สองนะคะเมนูนี้สวัสดีค่ะ